สวัสดีค่ะ อาจารย์ Pitchya Tangsombatvichit นะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชา สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง นะคะ สิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและการดำรงชีวิตนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องพูดถึงในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เพราะชื่อรายวิชาของเรามันคือสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและการดำรงชีวิตนะคะ มาในหน่วยนี้นะคะ เราจะพูดถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคืออะไรนะคะ วิทยาศาสตร์เรารู้ดีนะคะ ก็คือกระบวนการ ลำดับขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่สังเกตนะคะ นำมาทดลองนะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ แล้วก็ หาข้อเสนอแนะอภิปรายนะคะ หากมันไม่เป็นไปตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้นะคะ เสร็จแล้ววิทยาศาสตร์นั้นมารวมกับเทคโนโลยีได้อย่างไรนะคะ เทคโนโลยีนะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า technology นะคะ มาจากภาษากรีกนะคะ เป็นการนำเอาความรู้นะคะ หรือแนวคิดหรือประสบการณ์ต่างๆนะคะ มาจัดเป็นระบบระเบียบนะคะ รวมกันกับงานทางด้านวิทยาศาสตร์และ งานทางด้านวิศวกรรมนะคะ จนกลายเป็นเทคโนโลยีให้ มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์นะคะ นะคะ เพื่อสนองความต้องการในการดำรงชีวิตนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็มีคำอธิบายคำว่าเทคโนโลยีในพจนานุกรมไทยนะคะ ว่าเทคโนโลยีนะคะ คือการนำเอาวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ในทาง ปฏิบัตินะคะ แล้วก็ในเชิงอุตสาหกรรมนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะ ก่อนจะเกิดเทคโนโลยีได้นะคะ นะคะนี่ก็เป็นการสรุปนะคะ ให้ดูนะคะว่าเทคโนโลยีนั้นคือนะคะ การนำความรู้นะคะ มาปฏิบัติใช้ได้จริงนะคะ สามารถวัดได้จับต้องได้นะคะ อยู่ แล้วก็จะต้องอ มีการ ประเมินนะคะ ตอบสนองต่ออิทธิพลของปัจจัยทางเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นะดังนั้นนะคะ ความสำคัญของเทคโนโลยีนั้นก็คือเราจะตอบสนองต่อปัจจัยสี่นะคะ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ร่วมกับการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมในอนาคตด้วยนะคะ โดยหลักๆแล้วนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรานำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ คอมพิวเตอร์ โทรคมนาคมข่าวสารจน ใช้เป็นความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ในการดำรงชีวิต ของเราในปัจจุบันนี้นะคะ ลักษณะของเทคโนโลยีที่ดีนะคะ จะต้องเทคโนโลยีนั้นนะคะ จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของบุคคลหรือสังคมนั้นๆ และไม่ก่อให้เกิดผลในทางลบนะคะ ต้องเป็นผลในทางบวกเท่านั้นนะคะ ทำให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ย ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ต้องสนับสนุนและต่อยอดการผลิตเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะสำหรับคนพิการนะคะขาไม่สามารถเดินได้นะคะถ้าเรามีวีลแชร์นะคะให้เขาได้นั่งไปไหนมาไหนนะคะก็จะทำให้เขาสามารถเเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆได้อย่างสะดวกมากขึ้นนี้ก็คือเป็นการนำวิทยาศาสตร์นะคะมาสร้างเทคโนโลยีนะคะในการสร้างวีลแชร์ให้กับผู้ผู้พิการ ในส่วนของขานะคะ และประโยชน์ของความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะถ้าเกิดว่าประเทศใดไม่มีความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเลยประเทศนั้นก็จะล้าหลังนะคะไม่ไม่ทันประเทศอื่นๆนะคะนั่นก็เพราะว่าเทคโนโลยีนั้นจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะช่วยพัฒนาในเรื่องของอารยธรรมทางอ้อมนะคะ แล้วก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นนะคะเมื่อเรามีสิ่งเทคโนโลยีที่ช่วยที่ทันสมัยมากขึ้นก็จะทำให้เราประหยัดเวลานะคะในการใช้ชีวิตแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็มาดูกันว่านะคะเทคโนโลยีนั้นมีวิวัฒนาการมาจากไหนนะคะวิวัฒนาการของเทคโนโลยีนะคะเริ่มต้นมาจากในอดีตกาลโบราณเลยนะคะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นนะคะในปัจจุบันในอดีตนะคะคนนะคะก็จะมีการบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะโดยใช้หินนะคะวาดรูปนะลงบน ฝาผนังถ้ำลงบนถ้ำนะคะถัดมาก็จะมี การใช้ ค้อนนะคะ ทำเป็นรูปต่างๆนะคะจนมาเป็นเครื่องพิมพ์ดีดนะคะหรือจากการเขียนนะคะลงบนกระดาษนะคะลงบนหนังสัตว์นี้นะคะ และมีการใช้พิมพ์ดีดนะคะจนปัจจุบันนะคะเรามีการใช้ คอมพิวเตอร์เข้ามานะคะนี่ก็คือการ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการ ดำรงชีวิตและการใช้ชีวิตของเราในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะจนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็อาจจะ เป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์มากจนเกินไปนะคะ นะคะมาดูวิวัฒนาการนะคะในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะในยุคแรกนะคะยุคหินนะคะอย่างที่บอกนะคะเรา มีมนุษย์ถ้ำนะคะมนุษย์ถ้ำโคมันยองนะคะเป็นมนุษย์ ในยุคหินนะคะที่ แกะ วาดภาพต่างๆลงบนหินนะคะโดยใช้หิน วาดภาพนะคะ นะคะในยุคนะคะก็จะมียุคหิน Stone Age นะคะเป็นยุคแบบว่าโอ้โหโบราณกาลมากนะคะยังไม่มีวิวัฒนาการอะไรนะคะมีการนำหนังสัตว์นะคะขนสัตว์มาใช้ในการทำเครื่องนุ่งห่มนะคะแล้วก็มีการนำหินไม้นะคะมาใช้ในการสร้างอาวุธนะคะมีการนำหินวาดภาพนะคะบน ลงบนในในถ้ำนะคะก็จะอาศัยอยู่ในถ้ำนะคะเพื่อป้องกัน ภัยพิบัติต่างๆนะคะแล้วก็ป้องกันการความหนาวเย็นด้วยนะคะ นะคะระยะนะคะระยะมีโซลิติกนะคะเป็นระยะที่มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นของอาหารนะคะมีการ นำพืชพันธุ์อาหารมาใช้นะคะ ส่วนในระยะนีโอนะคะนีโอแปลว่าใหม่นะคะนีโอแปลว่าใหม่นะคะ เริ่มมีการทำเกษตรกรรมนะคะ เป็นการเพาะปลูกนะคะ เริ่มเป็นสังคมเกษตรกรรมมากขึ้น มีการเพาะปลูกแลกเปลี่ยนพืชกันนะคะ มีการเริ่มใช้โลหะบางชนิดแทนหินแล้วนะคะ มีเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือนในการทำกับข้าวแล้วนะคะ มีมีการทำกับข้าวเกิดขึ้นแล้วนะคะ ถัดมาเป็นยุคทองสำริดนะคะ เริ่มจากยุคแรกในยุคหินนะคะ เป็นยุคทองสำริดนะคะ ยุคทองสำริดยุคนี้นะคะ เริ่มเกิดขึ้นในแถบตะวันออกกลางนะคะ ในทวีปยุโรปนะคะ ก็จะเริ่มอ่า แล้วก็ส่วนในทวีปเอเชียนี้ก็จะเริ่มในประเทศจีนนะคะ เป็นอ่า ยุคที่ใช้อ่าดีบุกนะคะ บวกบวกกับอ่า ทองนะคะ เป็นเป็นดีบุกในทองแดงนะคะ ก็จะเป็นทองสำริดนะคะ ในการสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีสามระดับนะคะ มีสามระดับนะคะ ระดับต้นนะคะ โลหะนะคะ นำโลหะมาใช้เป็นเครื่องมือนะคะ ระยะกลางนะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มบาบิโลนนะคะ ที่มีการใช้โลหะมาใช้ในการกำหนดทำนายชะตาชีวิต อิทธิพลของดวงดาวต่างๆนะคะ มี หลักฐานในส่วนของหินเป็นรูปเทพเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาเป็นระยะสุดท้ายนะคะของ ยุคทองสำริดนะคะ ก็จะมีการผลิตเอาโลหะหรือทองสำริดนะคะมาผลิตเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะมีลวดลายเกิดขึ้นนะคะ ถัดมาเป็นยุคเหล็กนะคะยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่มีการพัฒนามากมายเลย เพราะว่านำเหล็กมาใช้ในการผลิตเป็นเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็น อ่า แล้วก็มีการ อ่า เผาเหล็กนะคะ ให้หลอมนะคะ ทำในเตาเผาซึ่งมีอุณหภูมิสูงมากๆเลยนะคะ ในการหลอมโลหะนะคะ หลอม เหล็กนะคะ ให้ให้มีรูปร่างเป็นอาวุธต่างๆ ใช้ในการสู้กันเพื่อแย่งชิง อ่า พื้นที่นะคะ ในการ อ่า อยู่อาศัยแล้วก็แย่งพื้นที่ในการ ไปหาอาหารอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ถัดมาเป็นยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรม เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากเลยนะคะ เป็นยุคที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นนะคะ มีการสร้างเครื่องมือเครื่องจักร มีไฟฟ้า นะคะ มีการนำเทคโนโลยีนะคะ มีการเกิดเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีการทำเหมืองแร่นะคะ มีการทอผ้านะคะ มีการสร้างสะพานทำเขื่อน ขุดเจาะท่อสร้างถนนค่ะ โอ้ เป็นยุคที่เฟื่องฟูมากในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ เป็นยุคที่มีการใช้เทคโนโลยีเยอะแยะในหลายศาสตร์มากๆเลยค่ะ ถัดมาเป็นยุคที่เราอยู่นะคะ เรียกว่ายุคศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ เป็นยุคที่มีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีต่างๆดังกล่าวนะคะ จะต้องมีกระบวนการนะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนคือ หนึ่ง เราต้องมีความเข้าใจในพื้นฐานของเทคโนโลยีนั้นด้วย ก่อนจะนำความรู้หรือเทคนิคต่างๆนะคะมาสร้างเทคโนโลยี เราต้องประเมินด้วยว่าเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นที่เราสร้างนั้น มีผลบวกหรือมีผลลบกับมวลมนุษยชาตินะคะ เช่นไม่ใช่ระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ เป็นเทคโนโลยีก็จริงนะคะ แต่เป็นการทำลายล้างเป็นเทคโนโลยีในทางลบเราก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้นะคะ รวมทั้งเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นสามารถต่อยอดได้ในอนาคตหรือไม่อย่างไรอย่างนี้นะคะ นะในยุคนี้นะคะ ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้นะคะ มีการสร้างรถยนต์นะคะ รถไฟฟ้าความเร็วสูง เครื่องบินนะคะ ออกทะลุไป อ่า ไปอวกาศนะคะ มีการสร้างยานอวกาศ มี อ่า นักบินอวกาศออกไปนอกโลกเลยนะคะ ไปสำรวจนะคะ ดาวต่างๆนอกโลกนะ เป็นยุคที่มีความเฟื่องฟูของเทคโนโลยีมากๆเลยนะคะ นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะประยุกต์เทคโนโลยีนะคะ กับวิทยาศาสตร์ให้สัมพันธ์กันกับศาสตร์ต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสำคัญและบทบาทของเทคโนโลยีนะคะ เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ เทคโนโลยีกับการพัฒนาประเทศนะคะ แน่นอนนะคะ ประเทศใดที่มีเทคโนโลยีดีนะคะ ประเทศนั้นก็จะมีการพัฒนาที่ต่อยอดนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ เราสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ทั้งทางด้านการเกษตร ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ควบคู่กับเทคโนโลยีแน่นอนนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะคะ เทคโนโลยีทางการแพทย์เห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ เทคโนโลยีในการโภ โภชนศาสตร์นะคะ หมายถึงว่าในส่วนของฟู้ดไซน์นะคะ ก็เทคโนโลยีกับการศึกษานะคะ นี่เทคโนโลยีนะคะ ก็มีสองลักษณะนะคะ คือเป็นเทคโนโลยีท้องถิ่นก็คือมีอยู่แล้วในประเทศกับเทคโนโลยีนำเข้านะคะ ก็คือเรานำเข้าองค์ความรู้หรือเทคโนโลยีนั้นมาจากต่างประเทศนะคะ ก็ซื้อเขาเข้ามานะคะ นะมาดูนะคะ บทบาทและความสำคัญของเทคโนโลยีนะคะ มีความเกี่ยวข้องต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์แน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ เราก็มีเทคโนโลยีในเรื่องของยาสีฟัน สบู่อาบน้ำนะคะ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีเหมือนกันนะคะ นำเทคนำความองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาสร้างเทคโนโลยีในการชะล้างสิ่งสกปรกออกไปนะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอย่างนี้นะคะ ถัดมานะคะ เช่นฝักบัวอาบน้ำนะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีนะคะ ในการที่จะดันน้ำนะคะ ปกติแล้วน้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ แต่ว่าฝักบัวนะคะ เป็นการสูบน้ำจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงเพื่อใช้ในการอาบน้ำนะคะ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันในการดำรงชีวิตนะคะ การเสื้อผ้านะคะ เทคโนโลยีสิ่งทอนะคะ การผลิตเสื้อผ้านะคะ การผลิต ครีมต่างๆนะคะก็เป็นเทคโนโลยีในการดำรงชีวิตนะคะโดยนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้นะคะเพื่อที่จะพัฒนาประเทศอย่างไรนะคะแล้วก็เราต้องคำนึงถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะนี่ความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีกับศาสตร์ต่างๆนะคะอย่างที่บอกนะคะไม่ว่าจะสัมพันธ์กันในเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์เองทางการเกษตรทางการศึกษาสิ่งต่างๆนะคะศึกษาพันธุกรรม ดี เอ็น เอ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะ ฟู้ดไซน์นะคะแล้วก็พลังงานและก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นะคะเทคโนโลยีนำเข้านะคะเทคโนโลยี ท้องถิ่นนะคะเทคโนโลยีท้องถิ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทคโนโลยีอย่างง่ายนะคะส่วนเทคโนโลยีนำเข้าก็จะต้องเป็นเทคโนโลยีในระดับสูงนะคะเราจะต้องใช้เงินนะคะของรัฐบาลในการซื้อมานะคะเพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศนะคะรัฐบาลจะต้องส่งเสริมในส่วนตรงนี้นะคะหรือส่งเสริมบุคลากรนะคะไปศึกษาหาความรู้ไปอบรมนะคะหรือไปศึกษาดูงานนะคะในส่วนของเทคโนโลยีระดับสูงนะคะ นะคะแล้วอย่างที่บอกนะคะระดับของเทคโนโลยีนะคะเราก็แบ่งออกเป็นสามระดับได้นะคะก็คือมีเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีระดับพื้นฐานนะคะก็จะมีเช่นครกตำข้าวยาสมุนไพรนะคะเรือพายกระต่ายขูดมะพร้าวนี้ถือเป็นเทคโนโลยีระดับพื้นฐานคือเป็นเอาวิทยองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาสร้างเทคโนโลยีอย่างง่ายเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนะคะเพื่อความความสะดวกสบายในการ ใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะของเรานะคะ เทคโนโลยีระดับกลางนะคะก็มีการพัฒนามาจากเทคโนโลยีระดับต่ำนะคะ มีการพัฒนาเทคโนโลยีให้สูงมากขึ้นเช่นเครื่องพ่นสารเคมีรถเกี่ยวข้าวหรือว่าเครื่องขูดมะพร้าวแทนเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวเพราะว่ากระต่ายขูดมะพร้าวก็จะต้องใช้เวลายาวนานนิดนึงนะคะจะลดระยะเวลาก็เป็นเครื่องขูดมะพร้าวไปนะคะ ถัดมาเป็นเทคโนโลยีระดับสูงนะคะอันนี้ต้องใช้องค์ความรู้หลายศาสตร์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น ยาแผนปัจจุบันนะคะหรือการตัดต่อพันธุกรรมนะคะ การทำศัลยกรรมนะคะการโคลนเครื่องบินรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะสมาร์ทโฟนค่ะแม้กระทั่งอาวุธในการทหารนะคะคอมพิวเตอร์นะคะหุ่นยนต์นะคะก็ถือเป็นเทคโนโลยีระดับสูงนะคะ ถัดมามาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีท้องถิ่นกับเทคโนโลยีนำเข้านะคะเทคโนโลยีท้องถิ่นก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะองค์ความรู้ท้องถิ่นนะคะเพื่อเอามาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นๆให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นะคะ นะคือภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเทคโนโลยีระดับต่ำนะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีอย่างง่ายนะคะสืบเนื่องสืบทอดกันมานะคะตั้งแต่บรรพบุรุษถึงมาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะเป็นวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะคะเช่นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะครกตำข้าวนะคะลอบดักปลานะคะกระต่ายขูดมะพร้าวเป็นต้นนี้นะคะ เทคโนโลยีระดับกลางนะคะก็มีการปรับนะคะขึ้นมาเช่น การปลูกพืชหมุนเวียน การแก้ปัญหาดินเสื่อมนะคะ การถนอมอาหาร การสร้างอ่างเก็บน้ำนะคะ เครื่องขูดมะพร้าวนะคะ การต่างๆเนี่ยเป็นเทคโนโลยีระดับกลางนะคะ ส่วนเทคโนโลยีระดับสูง นะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมมีความสลับซับซ้อนนะคะ ต้องใช้องค์ประกอบทางวิทยาศาสตร์ในหลายศาสตร์เข้ามาช่วยนะคะ ให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ ลดต้นทุนการผลิตนะคะ เช่นการผลิตอาหารกระป๋องนะคะ การคัดเลือกพันธุ์สัตว์นะคะ โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ การทำกะทิสำเร็จรูปหรือว่าของที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก็จะผ่านเทคโนโลยีระดับสูงมานะคะ ส่วนเทคโนโลยีนำเข้านะคะ ก็คือต้องใช้เงินของรัฐในการซื้อองค์ความรู้หรือเครื่องมือนะคะ เครื่องจักรเทคโนโลยีมาจากต่างประเทศ เพื่อเอามาใช้ให้เหมาะสมในการดำรงชีวิตของเรานะคะ หลักๆเลยที่เรานำเข้ามาเยอะก็คือเทคโนโลยีทางการแพทย์แล้วก็เทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีทางการขนส่ง เทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคม เทคโนโลยีต่างๆในการดำรงชีวิตของคนในประเทศไทยมักเป็นเทคโนโลยีนำเข้าเพราะประเทศไทยเราเองยังคิดเทคโนโลยีของตัวเองยังไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้เป็นเทคโนโลยีนำเข้าต่างๆมากมายเลยนะคะ อ่ายกตัวอย่างนะคะ เทคโนโลยีนำเข้าในเรื่องของการเกษตรนะคะ ก็จะมีสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชกำจัดแมลงนะคะ เอ่อ การปลูกพืช ไร้ดินนะคะ หรือว่าไฮโดรโปนิกเนี่ยนะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีนำเข้านะคะ หรือใช้รถไถนะคะในการทำนาเนี่ยนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพด้านการแพทย์ การผลิตวัคซีนนะคะ ยาแผนปัจจุบันต่างๆ เป็นเทคโนโลยีนำเข้านะคะ เทคโนโลยีทางด้านอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับการนำเหล็กทางเคมีภัณฑ์หรือวัตถุดิบจากต่างต่างๆจากต่างประเทศเข้ามานะคะ ในอุตสาหกรรมนะคะ เทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะ การผสมเทียมนะคะ ยาตัวใหม่ๆนะคะ เทคโนโลยีการวินิจฉัยโรคนะคะ การทำอวัยวะเทียมนะคะ เทคโนโลยี การผลิตวัคซีนอย่างเงี้ยนะคะ เทคโนโลยีนำเข้าทางด้านการสื่อสารโทรคมนาคมก็เห็นชัดๆเลยคือสมาร์ทโฟนนะคะก็อินเทอร์เน็ตนะคะ เทคโนโลยีนำเข้าที่เกี่ยวกับการขนส่งนะคะ คือรถยนต์รถไฟนะรถไฟฟ้าความเร็วสูงเครื่องบินนะคะ เรือนะคะ ระบบคอนเทนเนอร์นะคะ เป็นทางในส่วนของ พวกโลจิสติกต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีการขนส่งนะคะ เทคโนโลยีระดับสูงนะคะ เป็นพวกหุ่นยนต์นะคะ ระบบเลเซอร์นะคะ การฉายรังสีนะคะ ฉายแสงนะคะ โดยใช้ หุ่นยนต์นะคะ เป็น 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 เป็นตัวช่วยในการ ในทางการแพทย์นะคะ เทคโนโลยีวัสดุศาสตร์อย่างนี้นะคะ ก็เป็นต้นนะคะ เทคโนโลยีนะคะถูกนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศได้อย่างไรนะคะถูกนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศได้อย่างไรนะคะเราสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาประเทศในเรื่องในเรื่องของการเกษตรอุตสาหกรรมพัฒนาสังคมการสื่อสารนะคะจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะคะ นะในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะคะการลดต้นทุนการผลิตนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะในเรื่องของการอนุรักษ์ศาสนาศิลปวัฒนธรรมนะคะการประกอบอาชีพเนี่ยนะคะก็นำเทคโนโลยีมาช่วยนะคะ นะคะแล้ว สำคัญเลยเทคโนโลยีนะคะจะต้องมีเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะคะ จะต้องมีกระบวนการวิธีการที่เหมาะสมนะคะหรือโปรแกรมต่างๆมาช่วยในการ ยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ จะต้องมีแกะแผนพัฒนานะคะ ระดับประเทศด้วยนะคะจะต้องมี รัฐบาลจะต้องสนับสนุนในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะในเรื่องของการวิจัยการส่งบุคลากรนะคะ ไป ไปเรียนรู้นะคะในเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะกระตุ้นให้มีจิตสำนึกนะคะใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันนะคะแล้วก็ต้องไม่ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาตินะคะ รูปแบบในการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาประเทศก็จะมีเทคโนโลยีด้านมาตรวิทยานะคะในการวัดนะคะเทคโนโลยีการผลิตการควบคุมในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะโดยใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบการผลิตนะคะด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะด้านการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็จะต้องมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งแวดล้อมให้เป็นสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีสะอาดกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แน่นอนนะคะเทคโนโลยีมีประโยชน์ในทางบวกก็จริงแต่จะเกิดอุปสรรคแล้วก็ความล้มเหลวในการพัฒนา เทคโนโลยีในประเทศเลยเกิดจากบุคลากรขาดความรู้นะคะไม่มีรัฐบาลไม่มีแผนหรือนโยบายใดๆรองรับในส่วนของการเรียนรู้เทคโนโลยีในการพัฒนาประเทศนะคะเครื่องมือหรือทุนนะคะไม่เพียงพอนะคะระบบวิจัยนะคะไม่มีการสนับสนุนนะคะก็เลยไม่ก่อให้เกิดองค์ความรู้จึงกลายเป็นอุปสรรคนะคะโดยเฉพาะบุคลากรไม่มีความรู้นะคะสำคัญเลยนะคะ จะต้องมีนโยบายนะคะในการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะในทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนสังคมหรือจนถึงในระดับประเทศนะคะ นะคะมีการจัดตั้งองค์กรพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ต่างๆอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นะคะ นี้นะคะความก้าวหน้าของเทคโนโลยีต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรานะคะแน่นอนเลยประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะก็จะมีการปรับปรุงพันธุ์พืชปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะคะโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆมาช่วยนะคะก็จะได้คุณคุณภาพของพืชที่มีประโยชน์ที่มีคุณภาพดีสัตว์ที่มีคุณภาพดีที่เราต้องการนะคะเป็นการคัดเลือกพันธุ์นะคะ การวิจัยพัฒนาอาหารไทยนะคะ การพัฒนาอาหารที่เป็นจานด่วนนะคะโดยใช้เทคโนโลยีนะคะหรือว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะอาหารผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปนะคะการออกแบบและสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ การส่งเสริมและผลิต พัฒนาผ้าพื้นเมืองนะคะ เพื่อในการส่งออกหรือว่าเป็นแพทย์แผนไทยนะคะ หรือเป็นสมุนไพรไทยนะคะ ก็ส่งเสริมในเรื่องในเรื่องตรงนี้นะคะนำเทคโนโลยีมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของเพื่อพืชสมุนไพรนะคะในการพัฒนาประเทศต่อไปนะคะ นะการบ้านนะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอีกทีในห้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ